ทีมกรุงธนบุรี เอฟซี นะครับในชุดเสื้อ
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สีน้ำเงินนะครับ
KTFC SCORE ครับกับการแข่งขัน
ขอ ท่านผู้ชมช่วยตบมือครับเป็นกำลังใจให้กับสิงห์บุรีเอฟซีและ
ฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 โซนภาคกลางและตะวันตกครับ
กรุงธนบุรีเอฟซี ด้วยครับผม
ระหว่างทีมสิงห์บุรี FC ครับเจ้าบ้าน เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมกรุงธนบุรี FC ครับ ในนัดนี้ครับกรุงธนบุรี FC ครับอยู่ในชุดเก่งครับเสื้อสีน้ำเงินกางเกงสีดำและ
สำหรับในคู่นี้นะครับ เป็นคู่ที่ 13 นะครับ
ถุงเท้าสีน้ำเงินแถบขาวครับ
ของศึกภาคกลางตะวันตกนะครับสิงห์บุรีเอฟซีนั้นในชุดเสื้อสีแดงนะครับ
ส่วนสิงห์บุรี FC เจ้าบ้านครับอยู่ในชุดสีแดงทั้งชุดครับผม
กรุงธนบุรี เอฟซี นะครับคุณทศนะครับสำหรับผู้ประเมินผู้ตัดสินในวันนี้นะครับ
และนี่ก็คือ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทีมกรุงธนบุรี FC ในนัดนี้ครับ
อาจารย์ทศนะครับ
แล้วก็เป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงของทีมสิงห์บุรี FC
สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ซื้อบัตร
นี่ครับผมแฟนคลับพันธุ์แท้ของทีมกรุงธนบุรี FC ครับ ผู้ที่คอยอยู่เบื้องหลังและสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดครับไม่ว่าจะเป็น ในเกมการแข่งขันในหรือว่านอกสนามครับผม แล้วผู้ตัดสินพิชิตทองจันมูลครับเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกเป็นกรุงธนบุรี FC ครับเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อน มาดูจังหวะนี้ครับทัศยาฟูจิโอกะจ่ายมาทางซ้ายให้ณัฐพลเหมือนแก้ว ณัฐพลไหลกลับมาให้โคเน่ซิริกี้ครับแล้วโคเน่ก็จ่ายมาทางขวาให้สลาวุธผายกลางสลาวุธมองหาเพื่อนข้างหน้าครับแล้วเปิดเข้ามาจังหวะนี้โอ้โห ทัศยาฟูจิโอกะครับแหมวิ่งเข้ามาหาบอลไม่ถึงครับแหมเป็นการทักทายครั้งแรกของเจ้าเจสลาวุธผายกลางครับ ดูจังหวะตั้งเตะจังหวะนี้ก็ยังยิงไปติดกำแพงครับแหมลูกยิงของอนุชาสุนประโคนครับ ยกมือขอโทษเพื่อนครับสำหรับลูกยิงที่ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับในจังหวะนี้ แล้วจังหวะเปิดมุมมาโคเน่ซิริกี้ขึ้นหม่งครับแล้วเกียรติพงษ์ทำบอลเข้าประตูไปเลยครับแต่ว่าเป็นลูกฟาวครับ โคเน่ซิริกี้ครับไปสัมผัสตัวของผู้รักษาประตูสิงห์บุรีครับภาคภูมิเหมบุตร นี่นะครับ โคเน่ก็ขึ้นไปเบียดกับผู้รักษาประตูครับแหมเป็นการสัมผัสตัวของ ผู้รักษาประตูก็ผิด กติกาหรือว่าเป็นลูกฟาวครับแล้วมาดูจังหวะนี้ครับอนุชาสุนประโคนตายเข้ามาตรงกลางโอ้แล้วเป็นแผงหลังของสิงห์บุรีครับแหมยังสกัดออกไปได้ครับ ทัศยาฟูจิโอกะพยายามจะวิ่งเข้ามาแย่งบอลครับแต่ว่า วิ่งเข้ามาช้าไปนิดเดียวครับจังหวะเตะมุมของสิงห์บุรีครับหม่งมาจังหวะนี้ก็ยังหลุดกรอบออกไปครับสำหรับลูกหม่งของกรกิจน้อยสอนครับผม จังหวะฟรีคิกโดยธวัชชัยของสิงห์บุรีครับ เปิดเข้ามาจังหวะนี้แล้วโหแล้วไปแย่งมงมันเองครับแหม กัปตันทีมสิงห์บุรีครับธีรพรกลิ่นถือศิลป์ครับวิ่งเข้าไปมงแหม น่าเสียดายครับยังไม่เข้าใจกัน จีรัตน์กลิ่นกดกลางครับเปิดเข้ามาจังหวะนี้ สลาวุธเอาบอลลงสวยครับแล้วจ่ายมาทางขวา บอลอยู่ที่ทัศยะเปิดที่เท้าซ้ายเลยมาที่เสาสองยังไม่มีใครครับแหมแล้วอนุชาวิ่งเข้าไปกดดันครับ แหมแล้วแผงหลังของสิงห์บุรีครับก็ปล่อยบอลออกไปครับ ได้ลุ้นครับ บอลอยู่ที่จิรัตน์กิ่งกดกลางเอาแล้วทำบอลพลาดครับ สิงห์บุรีตัดบอลหน้าแล้วยิงไปติดซามูเอลดูว่าครับ ลูกยิงของสิงห์บุรี FC ลูกนี้ครับ โอ้โหต้องขอแรงใจจากทีมเจ้าบ้านเลยครับสำหรับ จังหวะบุกที่น่ากลัวของสิงห์บุรีครับแล้วธวัชชัยจะเล่นฟรีคิกลูกนี้แหมแล้วก็เป็นการหลอกยิงครับ ใกล้เคียงครับสำหรับลูกฟรีคิกลูกนี้ของธวัชชัยมีเรียน บอลอยู่ที่โคเน่ครับ โคเน่ยังลากขึ้นมาอยู่แล้วจ่ายมาให้บาบ้า บาบ้าวนมีเพื่อนอยู่ข้างหน้า2คนครับแล้วเจ้าตัวตัดสินใจยิงก็ไปเข้าซองของผู้รักษาประตูสิงห์บุรีครับ ลูกยิงที่ค่อนข้างเบาครับของอามาดูทิชนีครับก็ไปเข้ามือของภาคภูมิเหมบุตร จังหวะฟรีคิกของกรุงธนบุรี FC ครับมีจิรัตน์กับอนุชายืนอยู่ที่ลูกบอลครับ อนุชา เป็นคนยิงครับแล้วไปติดกำแพงครับแล้วสิงห์บุรีก็ยังเคลียร์ไม่ขาดเกียรติพงษ์เถื่อนรอบเขตซัดลูกนี้ครับโอ้โหแม่ บอลนั้นหลุดเสาไปนิดเดียวเท่านั้นครับ นี่เลยครับโอ้โห เฉียดเสาไปแค่ไม่ถึงครึ่งเมตรครับลูกยิงของเจ้าเบนซ์ครับเกียรติพงษ์เขื่อนรอบเขตครับ มิดฟิลด์หมายเลข19ของทีมกรุงธนบุรี FC ครับ ดูจังหวะบุกของสิงห์บุรีครับ จ่ายมาตรงกลางแล้วเปิดมาทางขวาให้อาบากามุซ่าครับ อาบากามุซ่ามองหาเพื่อนแล้วแหมจะเป็นการหลอกยิงครับแต่บอลนั้นก็ลอยโด่งออกไปครับ เป็นลูกลักไก่ของมุซ่าครับศูนย์หน้าของทีมสิงห์บุรี FC แล้วเทพรักกิจบรรจงครับเปิดที่เท้าขวามาจังหวะนี้ บอลยังมาอยู่ที่อนุชาครับ อนุชาไหลมาให้บาบ้าแล้วล้มลงไปไม่ฟาวครับโคเน่แทงทะลุมาให้อนุชาแล้วเข้าซ้ายแล้วยิงโอ้โห น้ำหนักของลูกบอลนั้นเบาเหลือเกินครับ ไม่งั้นก็มีโอกาสใส่สกอร์ได้แล้วครับสำหรับลูกยิงของอนุชาสุนประโคนครับแล้วมาดูจังหวะบุกของสิงห์บุรีครับเปิดมาทางด้านกลับขวา ไหลมาให้มุซ่าครับมุซ่าตัดเข้าตรงกลางคุณพ้นกิจประชาสกัดบอลออกข้างไปได้ครับ และผู้ตัดสินครับพิชิตทองจันมูลก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับ เป็นกรุงธนบุรี เอฟซีครับยังเสมออยู่กับสิงห์บุรี FC อยู่0-0ครับผม
ทั้งสองทีมยังเสมอ
ก็กดดันครับในเกมนี้ครับเพราะว่าครึ่งแรกนั้นเจ้าดองณัฐพลเวินแก้วนั้นโดนใบแดงไล่ออกไปจากสนามแล้วครับก็ทำให้กรุงธนบุรี FC ครับ ต้องเล่น10คนในอีก45นาทีหลังแหมและนี่ครับนี่คือครับมิตรภาพของเกมฟุตบอลครับ ในสนามครับก็เป็นหน้าที่ของนักฟุตบอลครับ นอกสนามก็เป็นหน้าที่ของแฟนบอลครับที่ต้องคอยให้กำลังใจครับ และเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันครับสำหรับแฟนบอลของทีมกรุงธนบุรี FC และสิงห์บุรี FC ครับ ก็แลกผ้าพันคอครับและนี่เป็นกองเชียร์ของทีมสิงห์บุรี FC ครับ แหมชุดแดงครับคึกคักกันเลยทีเดียวแล้วก็เป็นชุดน้ำเงินครับแหมเป็นแฟนคลับพันธุ์แท้ของทีมกรุงธนบุรี FC ครับเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม มาดูจังหวะบุกของสิงห์บุรีครับโคเน่ตัดได้แล้วบอลยังไม่ไปไหนครับเลยมาถึงอนุชาแล้วซัดลูกนี้ก็โหลอยข้ามคานออกไปไกลครับ แหมลูกยิงของเจ้าเจอนุชาสมประโคนครับได้โอกาสยิงในเกมนี้หลายครั้งครับ แต่ก็ยังหาจุดโฟกัสไม่ได้ครับแหมบอลหลุดกรอบบ้างครับลอยข้ามคานบ้างครับ จังหวะฟรีคิกของอนุชาเปิดเข้ามาในจังหวะนี้สิงห์บุรียังได้บอลอยู่ครับ แล้วยังเคลียร์ไม่ขาดอนุชาได้ยิงอีกครั้งหนึ่งโอ้โหบอลนึง โอ้ก็ออกไปอย่างน่าเสียดายครับแหมเพราะว่ามีผู้เล่นของสิงห์บุรีครับเข้ามากดดันครับเลยทำให้อนุชานั้นยิงค่อนข้างยากครับ แต่บอลนั้นก็ไม่ตรงเป้าอีกตามเคยครับผม จังหวะทุ่มของพรเทพครับ บอลอยู่ที่พรเทพอีกครั้งหนึ่ง ไหลเข้ามาตรงกลางให้เพื่อนครับพรเทพเปิดด้วยเท้าซ้าย ยังสกัดออกไปได้ครับขุนพลแล้วยิงไม่ติดขุนพลอีกทีนึงแล้วโคเน่ซิดิกี้ครับได้บอลจะสวนกลับเร็วครับแหมแล้วปาบ้าครับวิ่งเบียดมาอยู่กับผู้เล่นสิงห์บุรีครับแล้วเอาพิงอยู่ครับแล้วโอ้โหกระดกด้วยเท้าซ้ายลูกนี้ครับแหม โอ้โหเจ้าตัวนั้น เสียดายครับแหมไม่รู้จะมีไอเดียสร้างสรรค์เกมยังไงครับ แล้วบอลมาอยู่ที่สิงห์บุรี FC ครับ บอลทางกราบขวาเอาแล้วลื่นแล้วยังไปต่อได้ครับ แล้วยังเปิดได้โอ้โหแล้วเป็นธวัชชัยครับแหม ดูดบอลไม่ลงครับไม่งั้นก็ได้ลุ้นเหมือนกันครับสำหรับทีมเจ้าบ้านอย่างสิงห์บุรี FC ก็ต้องติวเข้มกันอย่างหนักครับในระหว่างที่เหลืออยู่เพียงแค่10คนครับในสนามครับสำหรับสตาฟโค้ชของทีมกรุงธนบุรี FC เทพรักษ์กิจบรรจงครับจะเป็นคนตั้งเตะลูกนี้ครับแล้วเปิดเข้ามาโอ้โหแหมซามูเอลดูเอาครับ มีความสูงครับแต่ว่าก็ยังหม่งไม่ถึงครับเพราะว่า บอลนั้นหลุดมาทางเสา2ครับแต่ว่า กรุงธนบุรี FC ครับโถมไปที่เสาแรกกันเกือบทุกคนครับ เจ้าไอก็ยกมือขอโทษเพื่อนครับอาจจะไม่เข้าใจกันครับแหม แต่จังหวะเตะมุมของสิงห์บุรี FC ครับเปิดมาจังหวะนี้ยังมงสกัดออกไปได้ครับแล้วอนุชาหวดไม่โดนครับแล้วโอ้โหยิงซ้ำจังหวะนี้ครับก็ไม่ตรงกรอบครับสำหรับ คอนเทพปานอินครับ การทักทายในเกมบุกของสิงห์บุรีเริ่มน่ากลัวครับธวัชชัยครับจะเป็นคนตั้งเตะลูกนี้ครับ แล้วเปิดมาจังหวะนี้ซามูเอลดูเอายังสกัดไปได้แล้ววิ่งเข้ามายิงจังหวะโอ้โห กิติธรชูดีครับโอ้โหโชว์ super save ครับ ป้องกันไม่ให้กรุงธนบุรี FC เสียประตูครับสำหรับลูกเซฟที่ต้องบอกว่าสวยที่สุดในเกมนี้ครับสำหรับ การป้องกันของกิติธรชูดีครับ โคเน่ซิดิกี้ครับจากทางซ้ายให้จตุชัยทองบุตรครับจตุชัยเห็นอนุชาแล้วเปิดไปทางขวาบอลก็เลยมาถึงอนุชาครับ อนุชาเอาบอลลงนั้นแล้วยิงโอ้โหบอลนั้นไปติดทรายอย่างเห็นได้ชัดครับ ยิงไปติดทรายแล้วก็ทำให้น้ำหนักบอลค่อนข้างเบาครับก็เลยไปเข้ามือของภาคภูมิเหมบุตรครับเจ้าเจอนุชาสมประโคนครับ อย่างที่ได้กล่าวไว้ครับได้โอกาสยิงหลายครั้งครับแต่ก็ยังหาสกอร์ไม่ได้ จีรัตน์กลิ่นกดกลางครับจ่ายแล้วจตุชัยแม่ล้ำถลำไปนิดเดียวครับแล้วบอลยังมาอยู่ที่เล่นของกรุงธนบุรี FC ครับแทงทะลุช่องลูกนี้ให้อนุชาสุนประโคนครับโอ้โหแล้ว แม่หลุดไปแล้วแต่ว่าล้ำหน้าครับโอ้โหผู้ช่วยผู้ตัดสินครับยกธงล้ำหน้าในจังหวะนี้ครับผม จตุชัยจ่ายมาทางซ้ายให้อนุชา เกียรติพงศ์ครับวิ่งทะลุเข้าไปแล้วหลุดเดียวแล้วไม่ล้ำหน้าแล้วโคเน่ครับโอ้โหไปเกี่ยวบอลไว้ซะอย่างนั้นครับไม่งั้นก็มีโอกาสได้ทำประตูครับสำหรับเกียรติพงษ์เหินรอบเขต แต่ธวัชชัยก็เปิดตั้งเตะมาจังหวะนี้ก็ลอยข้ามคานออกไปอีกแล้วครับ ขออภัยครับเป็นหมายเลข21ครับสมหมายกลิ่นจันทร์ครับผม ยุทธนาเลิศขังครับจ่ายมาให้อนุชาสมประโคนอนุชาแทงกลับมาให้ยุทธนา ยุทธนาลากจี้เข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วบอลออกหลังไปแล้วครับแหม สปีดไปไม่ทันครับสำหรับ ปีกทางด้านขวาอย่างเจ้าอาร์มยุทธนาเลิศขัง สมหมายกลิ่นจันทร์ครับจะเป็นคนยิงลูกนี้แล้วบอลก็ยิงข้ามคานออกไปครับ สมหมายกลิ่นจันทร์ครับยังทำประตูกรุงธนบุรี FC ไม่ได้ครับ แล้วเกมบุกของสิงห์บุรีครับ บอลมาอยู่ที่ลองทอมสันครับตัดมาตรงกลางแล้วยิงจังหวะนี้ไปติดจันชัยทองบุตรครับโคเน่จะสวนกลับเร็วครับจ่ายมาให้เกียรติพงศ์ครับ จะบุกต่อครับโอ้โหแล้วเป็นผู้ตัดสินพิชิตทองจันมูลครับดับฝันทีมกรุงธนบุรี FC ครับแหมที่จะสวนกลับเร็วครับ
แข่งขันนะครับใน
เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับ
ครึ่งเวลาหลังนะครับผลของการแข่งขันนะครับ
แหมทำให้กรุงธนบุรี FC ครับบุกมาเสมอกับสิงห์บุรี
สิงห์บุรีเอฟซีก็เสมอนะครับ
FC อย่าง 0-0 ครับแหมเป็น1แต้มอันล้ำค่าครับเพราะว่าเหลือเพียงแค่10 คนครับ
นะครับเพราะฉะนั้น
ในส่วนของตัวผู้เล่นตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกครับ ก็โชว์ความเหนียวของแผงหลังครับ
แข่งขัน
ก็ช่วยกันเล่นทุกคนครับสำหรับอัศวินดาบม้าทุกคน
30 นาทีครับสำหรับวันนี้ครับ
สำหรับวันนี้ครับ
ขอบคุณนะครับ
รายการ KTFC SCORE ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ
ขอบคุณ
ท้ายรายการยังมีบทสัมภาษณ์ของหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทั้งสองทีมครับ
คุณประดิษฐ์
พบกันใหม่ในทุกการแข่งขันของทีมกรุงธนบุรี FC ครับสวัสดีครับ
กรุงธนบุรีเอฟซีนะครับผู้จัดการทีมนะครับคุณวีรชาติประดิษฐ์ชัยยศนะครับแล้วก็ผู้
ก็ความจริงเราตั้งเป้าไว้ที่3แต้มแต่บังเอิญได้1แต้มก็ถือว่ายังโชคดีเลยนะ เพราะวันนี้เราเกมของเราค่อนข้างที่จะติดขัดนะฮะไม่เหมือนตอนที่เราซ้อมมานะครับตอนที่ซ้อมมามันจะไหลลื่นกว่านี้เพราะฉะนั้นปัญหาตรงนี้ก็คงกลับไปคิดใหม่ว่าเราจะต้องทำอย่างไรครับ
กับ2นัดที่ผ่านมาได้ว่าไงผลงาน
ก็ถือว่ายังทรงตัวอยู่นะจริงๆแล้วเนี่ยแมตช์นี้เราตั้งเป้าไว้มากนะว่าจะได้3แต้ม อย่างแมตช์ที่แล้วมันนอกบ้านก็คงจะไม่เท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องไป หา3แต้มให้ได้
นักเตะตอนนี้พร้อมยังครับ
ยังฮะตอนนี้ของเรายังมีติดขัดเป็นบางตำแหน่งอยู่ครับผม
ตำแหน่งไหนบ้างครับที่จะต้องอาจจะมีเสริมเพิ่มไหมหรือว่ายังไง
คงตอนนี้กำลัง ติดต่อในเรื่องของศูนย์หน้าอยู่เรายังขาดศูนย์หน้าตัวเป้าอยู่ นะฮะ
ส่วนสนามที่บอกว่าจะมีการปรับไฟตอนนี้
ตอนนี้ปรับเลยฮะตอนนี้ได้มีการปรับแล้วก็เรือกำลังทำเรื่องแจ้งไปทางส่วนกลางให้มาตรวจสอบว่าไฟเนี่ยสามารถที่จะแข่งกลางคืนได้ป่ะครับ
นัดหน้าครับเชิญชวนแฟนบอลติดตาม
ก็ในแมตช์หน้าที่จะไปเล่นโกแบ็กเนี่ยขอให้น้องแฟนคลับเนี่ยช่วยติดตามหน่อยนะเพราะเราไปเล่นนอกบ้านนะฮะ เพราะฉะนั้นในส่วนที่มันเป็นข้อบกพร่องในเกมนี้ก็คงจะไปแก้ในเกมหน้านะครับ
ครับผมก็คงเป็นเกมที่เครียดพอสมควรนะครับแล้วก็เล่นกันได้สนุกไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในเกมเนี่ยผมก็ขอให้มันผ่านไปแล้วกันนะครับปัญหาก็ต้องเกิดขึ้นทุกครั้ง แต่ไม่เป็นไรครับก็เล่นในบ้านแบ่งแต้มออกไปได้1แต้มก็โอเคผมก็พอใจ
ครับกับ 2นัด4คะแนนนี่เป็นไง
ครับ ผมก็โอเคนะเพราะว่าบอลลีกมันก็จะมี เป็นขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างเงี้ยครับมีชนะมีแพ้มีเสมอซึ่งถ้าเราออกสตาร์ทได้ดีอย่างนี้ผมว่าในระยะยาวๆน่าจะโอเคครับ
กับสภาพทีมตอนนี้ฮะโค้ชอ่านคิดว่าไง
ผมคิดว่าเขาพร้อม 100% นะครับ พวกที่อยู่ข้างนอกก็พร้อมที่จะลงไป support พวกที่อยู่ข้างใน ก็พอ จากการซ้อมจากการทดสอบอะไรต่างๆแล้วโอเคครับตอนนี้พร้อม 100% ครับผม
กับเกมหน้าเชิญชวนแฟนบอล
ครับผมสำหรับเกมหน้านี่ก็ขอเชิญชวนแฟนบอลไปให้กำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับความรักแล้วก็ความเมตตาที่มีให้กับสโมสรขอบคุณมากครับ ครับ
And you'll be proud of me. I'm grounded, focused on what I have to.